น่าทานไหมแกงขี้เหล็ก ใช้ผักฟันสิงโต แทนใบขี้เหล็กด้วยจ้า หนังหมูด้วย สูตรเด็ดมาก นัวมาก <laughs> อร่อยแซ่บเวอร์เด้อจ้าเด้อ เหมือนเคยจ้า เหมือนเคย ข้าวน้อยๆกับเยอะๆ นี่แหละสโลแกนสาวตาจ้า หูมา ใช่ย่อยที่ไหนเลยจ้า ดูว้าวนะ จิ้มกับน้ำพริกเด็ดมากจ้า ดูว้าว อ้ำจ้า อุ้ย น้ำพริกปลาร้าจ้ะ ใช้มือเลยเด้อจ้ะเด้อ ขออภัยนะจ๊ะ ต้องมือเลยมันถึงจะฟิน <laughs> เป็นอย่างไรจ้า แกงขี้เหล็ก ใส่กะทิ จากใบฟันสิงโตจ้า ใส่หนังหมูเด้อจ้าเด้อนี่ ร้อนๆเลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ว้าวแซ่บๆเลยจ้า เดี๋ยวสาวตาจะมีสูตรและวิธีทำบอกให้แบบสั้นๆนะจ๊ะ ท้ายคลิปจ้า กุ๊กกูสวัสดีจ้าแมวบางปนกรุบกรุบเคนียเจียลอาสนกสุขสบายนะจ้า สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนสุขสบายดีกันทุกๆคนนะคะ ช่วงสาวตาพาแซ่บมาแล้วจ้า วันนี้มีเมนูเด็ดมากๆเลยจ้า แกงขี้เหล็กจากใบฟันสิงโตนะจ๊ะ แล้วก็เจียวนะจ้า น้ำพริกปลาร้าจ้า กับ อะคาเซีย หรือว่าดอกแคฝรั่งนั่นเองจ้า ลวกกับนี่เด็ดสุดจ้า เบิงเอาจ้าเบิงผักเสี้ยนจ้ะ เสี้ยนฝรั่งจ้ะ เสี้ยนดอง สาวตาคั่นเองเด้อจ้ะเด้อ มาจ้าแซ่บๆสุบๆกับสาวตาจ้า หิวข้าวแล้วจ้า ดูแกงขี้เหล็กก่อนเลยเนาะจ้ะเนาะ ว้าว อะไรจ้ะ น่าทานไหมแกงขี้เหล็ก ใช้ผักฟันสิงโต แทนใบขี้เหล็กด้วยจ้า หนังหมูด้วย สูตรเด็ดมาก นัวมาก <laughs> อร่อยแซ่บเวอร์เด้อจ้ะเด้อ เหมือนเคยจ้า เหมือนเคย ข้าวน้อยๆกับเยอะๆ นี่แหละสโลแกนสาวตาจ้า หูมา เด็ดเวอร์ อร่อยมาก ได้ใจจริงๆเลยจ้ะ รู้ไหมคะว่าสาวตาน่ะ เอาอะไร แทน ยะนางจ้ะ ผักที่หาได้ตามท้องถิ่นทั้งนั้นเลยเด้อจ้ะเด้อจะบอกให้เด้อ แทนกันได้ อร่อยด้วยเด้อ จริงไม่ได้โม้ ดูผักเสี้ยนฝรั่งผักเสี้ยน <laughs> ผักเสี้ยนปะนะผักเสี้ยนฝรั่งใช่ย่อยที่ไหนเลยจ้าดูว้าวนะจิ้มกับน้ำพริกเด็ดมากจ้าดูว้าว อ้ำจ้าอุ้ยน้ำพริก ปลาร้าจ้ะใช้มือเลยเด้อจ้ะเด้อขออภัยนะจ๊ะต้องมือเลยมันถึงจะฟิน <laughs> อยากให้เห็นอาหารมากกว่า ใบหน้าเนาะจ้ะ เหมือนเคย จัดกล้อง ได้ไม่เต็มที่ ได้ไม่ถูกทางเนาะ ข้าวน้อยๆ แกงขี้เหล็ก ใส่หนังหมูจ้ะ กรอบกรอบกรุบกรุบ ไม่จำเป็นต้องมีหนังควาย หนังหมู ใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวจะมีวิธีทำ บอกมาบอกนะจ๊ะย่อๆเล่าเอาเด้อสาวตาไม่ได้ถ่ายทำเพราะว่าไม่มีเวลาหลายๆจ้ะ วิธีทำ แกงขี้เหล็กจากฟันสิงโตแล้วก็ ทำหนังหมูยังไงให้มันกรอบๆกรุบๆนะจ๊ะ ดูแคฝรั่ง ดอกตุมๆงามๆสุดยอดมากเลยจ้ะ จ้ำเลยน้ำพริกนี่ จ้ำเสร็จแล้วก็รูดใส่ปากเลยพะนะ <laughs> สาวตาเนาะจะเนาะ รวบสักหน่อยมันยาวไป เมนูเด็ด น้ำพริกกินเมื่อไหร่ก็แซ่บมันนั้น ปลาร้าจ้ะ มาเด้อ แซ่บๆกับสาวตาจ้า อร่อยมาก รสชาติ ได้เลยจริงๆค่ะแกงขี้เหล็กนางเอก อยู่นี่เด้อแกงขี้เหล็กจากใบฟันสิงโตจ้า ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาไปเก็บมา ในป่า แถวที่ทำงานจ้ะเยอะมาก สาวตาใส่ทั้งดอกมันด้วยเด้อดอกสีเหลืองๆน่ะ สำหรับส้มผักเสี้ยนนี่ ผักเสี้ยนฝรั่งนี่สาวตาก็ลงวิธีทำให้แล้วนะจ๊ะเข้าไปดูได้เลยจ้ะคลิปเก่าๆเมื่อเดือนที่แล้วจ้ะ จัดให้แล้วจ้า แซ่บๆเบิร์ดคำสิเว้า อีหลีจ้า ไหว้พระถวายข้าวพระพุทธแต่เช้าเลยจ้าวันนี้ เพื่อเป็นสิริมงคล Bonjour mon ami, mes amis, aujourd'hui je mange acacia et la sauce de piquant au poisson fermenté et tout le citron et la แกงขี้เหล็ก c'est-à-dire la soupe de feuilles de comment ça s'appelle là ฟันสิงโตภาษาฝรั่งเศสว่าอะไรนอกบาทนี่ ลืมแล้ว Feuille de l'herbe <laughs> avec les cocos et les coins de porc เดี๋ยวเข้าไปหาใน Google ก่อนเด้อ สาวตาจำได้แต่จำพูดสำเนียงออกมาไม่ได้จ้ะ รู้อยู่มันคืออะไรแต่พูดออกมาไม่ได้ มันลืม ว่าเพิ่นเอิ้นหยัง เดี๋ยวสาวตา คำโอะโอะไปเลยจ้ะให้ดูใกล้ๆไปเลยอ่ะ ใบยะนางไม่จำเป็นต้องมีเลยจ้ะ ใช้ผักใบเขียวจ้ะเดี๋ยวสาวตาสิบอกให้เด้อ ว่าเร็วว่าอีกเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะบอกให้จ้า ใช้ใบอะไรแทนใบยะนางนะคะ โพดโพ แซ่บหลอย ใช้มือ ล้างเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า สุดยอด เหมือนได้กินแกงขี้เหล็กอยู่บ้านเลย บอกไว้เลย นานทีปีหนจ้า ดอกแคฝรั่งนี่ เดี๋ยวดอกมันแก่ ดอกมันบาน ก็ออกฝักแล้วทีเนี้ย ไม่รู้ว่าฝักมันจะกินได้หรือเปล่านะ ยังไม่เคยลองจ้ะ แซ่บนัวหลายโพดโพ โอ้ย เหลือไม่เป็นไรจ้า เลิกงานอุ่นกินต่อได้จ้า กินข้าวกับมือนี่แหละ <laughs> ฟินดีครับ ที่ตั้งจานมันไม่พอนี่จ้า ก็เลยต้องตั้งจานข้าวตรงนี้ ไม่เป็นไรเนาะ อิ่มแล้ว ข้าวหมดแล้ว หมดแล้วกระดาษ อ่ะ เอาเลยจ้า มาฟังกันเลยนะจ้า สาวตาทำแกงขี้เหล็กเนี่ย ใช้อะไรแทนใบยะนางนะจ๊ะ แกงขี้เหล็กจากใบฟันสิงโตนะจ๊ะ แกงขี้เหล็กจากใบฟันสิงโตนะจ๊ะ สาวตาก็เก็บใบฟันสิงโตแล้วก็พร้อมทั้งใบ ทั้งก้านแล้วก็ดอกมันนะจ๊ะ เอามาล้างทำความสะอาดอย่างดีเลยนะจ๊ะ ล้างไปเลยสี่ห้าน้ำเลยจ้ะเด้อ แล้วสาวตาก็จะแช่น้ำเบกกิ้งโซดาไว้สัก 5 นาทีนะจ๊ะ น้ำที่ 5 น่ะ จะได้มั่นใจหน่อยจ้ะ เพื่อความสะอาดเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ถ้วยใส่ไอ้นี่ ไอ้ผักเสี้ยน แล้วทีนี้ต้มน้ำเลยจ้ะ ใส่น้ำอ่ะลงไป ใส่เกลือลงไปด้วยนิดนึงนะจ๊ะ น้ำต้มอ่ะ แล้วพอน้ำเดือดก็ใส่ใบผักฟันสิงโตลงไปต้มเลยนะจ๊ะ ต้มไว้ประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะจ๊ะ 10 ถึง 15 นาที แต่นี่สำหรับสาวตาน่ะ ต้มไว้ 10 นาทีนะจ๊ะ ถ้าคุณชอบแบบว่าให้ผักมันเปื่อยหน่อย คุณก็ต้มประมาณ 15 นาทีด้วยจ้ะเด้อ หลังจากนั้นก็ หลังจากนั้นก็เทน้ำออกนะจ๊ะแล้วก็บีบบีบน้ำเลยนะจ๊ะให้มันแห้งสุดๆนะจ๊ะอันนี้สาวตาจะตำด้วยนะจ๊ะก่อนจะแกงน่ะ หรือใครจะไม่ตำจะหั่นเอาก็ได้เด้อจ้ะเด้อหลังจากต้มแล้วเนาะจ้ะทีนี้ หลังจากนั้นสาวตาก็ ใช้ใบอะไรรู้เปล่าคะแทนใบยะนาง สาวตาใช้ผักโขมฝรั่งจ้ะหรือจะเรียกว่าภาษาฝรั่งเศสเขาเรียก épinard épinard นะจ๊ะใบเขียวๆนะจ๊ะผักโขมฝรั่งนะจ๊ะนั่นแหละ หรือจะเป็น ผักปังหรือคล้ายๆผักปังนะบ้านเรานะจ๊ะผักโขมฝรั่งเนาะสาวตาก็แช่น้ำข้าวเหนียวเด้อ ข้าวเหนียวข้าวเบือน่ะ สักประมาณ1กำมือนะจ๊ะแล้วสาวตาก็มาปั่นรวมกับไอ้ผักโขมฝรั่งเลยจ้ะแล้วก็คั้นเอาน้ำมันจ้า หลังจากนั้น พอได้น้ำจนพอใจแล้วนะจ๊ะ ก็ใส่น้ำกะทิลงไปจ้ะ สำหรับพริกแกงนี่จ้ะสาวตาใช้พริกแกงแดงธรรมดาสาวตาก็จะหั่นตะไคร้หอมแดงพริกเพิ่มไปหน่อยนะจ๊ะตำรวมกันลงไปเลยนะจ๊ะกับพริกแกงแดงนะจ๊ะอันดับแรกก็ตำพริกให้มันละเอียดก่อนเนาะจ๊ะเนาะตะไคร้หอมกระเทียมเนาะจ๊ะเพื่อความหอมเพิ่มความหอมนะจ๊ะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปตำโขลกรวมกันเลยนะจ๊ะให้ละเอียดแล้วทีนี้ ถ้าใครไม่ชอบตำไม่อยากจะตำนะจ๊ะก็บดเอาไปเลยจ้ะบดง่ายดีเร็วดีรวดเร็วดีหลังจากนั้นก็ใส่กะปิลงไปด้วยสักประมาณช้อนชาหนึ่งนะจ๊ะใส่กะปิลงไปปั่นรวมกันเลยหรือตำรวมกันเลยคลุกเคล้ากันนะจ๊ะพอน้ำแกงมันเดือดที่ว่าไปแล้วนะจ๊ะก็ใส่พริกแกงลงไปเลยจ้าใส่พริกแกงลงไปเสร็จก็ ใบฟันสิงโตที่เราบีบออกจากน้ำหรือเราหั่น เรียบร้อยใส่ลงไปแล้วก็ปรุงเครื่องเอาเลยจ้าตามใจชอบ น้ำปลาเกลือ ผงนัวน้ำตาลนิดหน่อยแล้วแต่ชอบเลยจ้ะชอบหวานนำก็จัดเอาเลยจ้าสำหรับสาวตาใส่น้ำปลาร้าไปด้วยนิดนึงนะจ๊ะเพื่อรสชาติแบบบ้านๆจ้า แล้วก็หนังหมูนะจ๊ะ หนังหมูน่ะลืมบอกไปหนังหมูน่ะใส่ลงไปต้มพร้อมกับ ที่เราคั้นน้ำอะไรนะ น้ำข้าวเบือกับ ผักโขมฝรั่งต้มไปพร้อมกันเลยจ้ะมันจะได้สุกเร็วเนาะสุกง่ายดีนะจ๊ะสำหรับหนังหมูนะจ๊ะจะให้มันกรอบจะให้มันเหนียวหนึบๆยังไงทำไงรู้ป่ะ หนังหมู สดสดเลยนะจ๊ะแล่เอามันมันออกหรือคุณจะใส่ทั้งมันก็ได้นะจ๊ะเอาไปเข้าไมโครเวฟเลยจ้ะประมาณ5นาทีนะจ๊ะ5นาทีเอาไฟแรงเลยสุดเลยนะจ๊ะ800องศาน่ะ ที่ไมโครเวฟนะจ๊ะ ให้มันหมุนไปเลย5นาทีค่ะเอาออกมาพอได้หลังจาก5นาทีเอาออกมาแล้วก็หั่นหั่นหั่นก็ใส่ต้มลงไปเลยก่อนเลยนะจ๊ะกับ น้ำที่เราคั้นเอาจาก ใบอะไรนะผักโขมฝรั่งจ้ะเฮ้ยน้ำมูกค่อยไหล <laughs> เผ็ดดินั่นแหละจ้ะขอโทษจ้ะ ใส่ต้มลงไปเลยนะจ๊ะ ต้มให้มันสุกสักประมาณ 10-15 นาทีเด้อจ้ะค่อยใส่ หลังจากค่อยใส่พริกแกง แล้วก็ใส่ใบฟันสิงโตแล้วก็ปรุงเอาจ้ะตามใจชอบ งงกันไหมคะ อย่างงนะ อธิบายแบบง่ายมากง่ายมากๆเลยด้วยจ้ะเด้ออย่างว่าเนาะคนพูดหลายภาษาเนาะจ้ะเขมรฝรั่งเศสไทยเอามั่วกันไปหมดแล้วบาทนี้นั่นแหละจ้ะ แค่นั้นแหละแล้วอันดับสุดท้าย ของแซ่บอร่อยที่สุดก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยสำหรับสูตรสาวตาเด้อน้ำปลาร้าต้มสุกจ้ะแล้วก็กระชายจ้ะโขลกกระชายหยาบๆลงไปอันดับสุดท้ายเป็นอันเสร็จจ้าง่ายมากเลยเห็นไหมคะขอบคุณนะคะที่รับชมและรับฟัง ถ้าชอบกันใช่ปะล่ะถ้าชอบกดไลค์เลยถ้าใช่กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ ที่สำคัญเป็นกำลังใจกดติดตามช่อง Subscribe ให้สาวตานำแน่เด้อเอาละค่ะแค่นี้แหละไปแล้วจ้าบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้าไม่เอาบองโอนบ๊ายบาย Have a good day time. Bonne journée à tous. เก็บละ เอาไว้กินต่อหลังเลิกงานจ้าหลังจากที่ทำงาน เนาะ ไปแล้ว